สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอการใช้เทคโนโลยีในการค้นหาหนังสือในห้องสมุดค่ะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้
ดิฉันนางสาวนาตาลี ศรีปะนะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เจ็ด
ดิฉันนางสาวศิริพร พงษ์ทรัพย์ รหัส หกเจ็ดสี่สี่ศูนย์แปดหนึ่งสามศูนย์
ดิฉันนางสาวอินทิรา ไหลหมาด รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสี่สี่ศูนย์แปดหนึ่งสองห้า
ดิฉันนางสาวสุพิชญา ไหมแก้ว รหัส หกเจ็ดสี่สี่ศูนย์แปดหนึ่งสองศูนย์ และนางสาวนันทิการ เพชรสังเวียน รหัส หกเจ็ดสี่สี่ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หก เป็นตากล้องค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ เข้าเว็บ Google และพิมพ์คำว่า สำนักงานบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา และกดตรงค้นหาที่สืบค้นทรัพยากร และค้นหาคำว่า การจัดเวลาให้มีมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ยาก แล้วกดค้นหาจะมีที่ตั้งหนังสือมาให้ หนังสือของเราตั้งอยู่ชั้น สี่ เลข หกห้าศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ทหนึ่งเจ็ด จ ไปหากันเลยค่ะ และก็เจอหนังสือที่เราตามหากันแล้วค่ะ